แล้วเชื่อไหมว่า TikTok อันอันนี้เนี่ย ไม่เคยให้ใครเลยนะ TikTok อันเนี้ย มันเป็น TikTok พิเศษมากเลย ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะ อืมอ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พี่อั๋นโดนแน่ๆ ไปรับยูนิเวิร์สแป๊บ เอ้ย
จานมาแล้วทุกคน
มาเอาอะไรนะ
อะไรนะโดนแล้วทุกคนเห็นไหมไม่น่าเลย
อันซื้ออะไร
เนี่ยดูดิพยานตั้งเป็นพันคนทุกคน พยานตั้งหนึ่งพันห้าร้อยคนดูดิ
คุณแม่บอกว่าคนละสิบลูกโดนแน่ แต่ได้แต่
อ่า เรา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 เป็นคนรักษาคำพูดอยู่แล้วทุกคนนี่เดี๋ยวเราเข้าไปห้องจาหลินเลย
เฮ้ย อันซื้อคือใครปัว อันซื้อใครปัว อันซื้อใครปัว
อ่านี่ อ่านี่
อ่า
เข้าไปห้องจาหลินแล้ว
我们等着看操作。
เรารักษาคำพูดอยู่แล้ว
嗯，我们大大飘进来，大大。
ทุกคน ผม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 
Together, together, together we are.
ผม พูดนี่
อืม
นี่ นี่สิบลูกตามสัญญาเป๊ะทุกคน TikTok
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
TikTok สิบชิ้น
อันเนี้ย อันเนี้ยคืออะไรบ้าง
ทุกคน
แกงเพื่อน อันซื้อสิบคือเมื่อวานนะเมื่อวาน
TikTok TikTok สิบชิ้นไงอืม
เมื่อวาน เมื่อวานโยน เมื่อวานโยนไปหนึ่งเอ็มนะทีกับเพื่อนนะ เวลาเพื่อนมาหาถึงที่อันซื้อสิบลูกหนูสิบลูกก็ไม่ได้ได้เลยปากด้าตี
ไม่ใช่
ตีโอกิเวลาโอกิออกไปพีเค
ไม่ใช่เรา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 รักษาคำพูดเอาไว้เนี่ย เราบอกอยู่ว่าถ้าจาหลินมาเราจะส่ง TikTok ให้จาหลินเนี่ย one two three four five six seven eight nine ten เนี่ยให้จาหลินจาหลิน
嗨，
จาหลิน
ถ้าถึงไหว โดนละ เกินไปมาก อันนี้คือไม่รักษาคำพูด
เอ้าไม่ใช่ทุกคนเป็นพยาน ทุกคนเป็นพยาน ทุกคนเป็นพยานบอกเขาไปซิว่าเรารักษาคำพูดไหม
很奇怪，我们
อืม
没有啊，他他知道我们在那个พี่อ่านรู้ใช่ไหมคะว่าพวกหนูอยู่สำเพ็ง
อืมก็รู้เมื่อกี้เนี่ยที่ที่จาหลินบอกอ่ะ
ก็ใช่ไงก็หนูบอกว่า TikTok TikTok สิบลูกไง
你刚说我们之后要跟他当邻居了。
อ๋อจริงๆอ่ะบริษัทพวกหนูอยู่ใกล้ๆกับพี่อั๋นแล้วนะอีกหน่อยอ่ะบริษัทสังกัดอ่ะ
เหรอ
เออแล้วพวกเราจะมาเพราะว่าอยู่แถวบางแคตรงนี้เอง
แล้วดาด้าไปไหนดาด้า
กินข้าวอยู่
ดาด้าดาด้า
อืม
在盖好。
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวนี้ทำไมไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นไลฟ์ไม่เจอดาด้าเลยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลย
姐姐叫我ยุ่งค่ะทุกคนยุ่ง
เหรอไม่เห็นเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเลย
อืม เนี่ยโดนแกงทีหลังว่าไม่ไม่ไม่มาหาพี่อั๋นละทุกคนอย่าไปเชื่อพี่อั๋นหนูไม่ไปหาพี่อั๋นละ
ไม่แกงอ่ะทุกคนบอกไปซิเรารักษาคำพูดไหมเราเราพูดผิดตรงไหน
ไม่รักษาจ้า ไม่รักษาจ้าพี่โกสวัสดีค่ะ ไม่รักษาจ้าถ้าอยู่รักษาอยู่ก็ให้เราจ้า โหลนี่ดูอันซื่อสวยไหม
มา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  เอออันซื้อทองเล็กมากเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวพวก เดี๋ยวพวกหนูทำธุระเสร็จแล้วพวกหนูจะแวะไปหาพี่อั๋น
เดือนเดือนหน้าคลอดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเดือนหน้าคลอดแล้ว
คลอดคลอดที่ไหนให้คลอดที่ไหน
คลอดที่ไต้หวันแต่น่าจะมาอยู่ไทยยาวๆค่ะ
โอ้
อืม
เดือนหน้าคลอดแล้ว ท้องเล็กนิดเดียวเองทุกคนคือ
ถูก ใช่ ใช่
อืม
ทุกคนจำไว้นะว่าพี่อ่านติดยูนี้คุณแม่สิบลูกกับหนูสิบลูกอันนี้คือไม่รักษาสัจจะคำพูดทุกคน
อ่ะ
บล็อกโอกิ
ทุกคนเอฟ ซี เอฟ ซี เป็นพยานว่าโอโอกิรักษาคำพูดไหมอ่าเนี่ยเรามี เอฟ ซี เป็นพันคนนี่เป็นพยานเลยว่าเรารักษาคำพูดหรือเปล่า
บล็อกโอกิบล็อกโอกิ
อืม
ทุกคนบล็อกโอกิ ไทยแลนด์ไทยแลนด์บล็อกโอกิ ไม่เห็นไหมทุกคนบอกว่าพี่อ่านไม่รักษาคำพูดเห็นไหมทุกคนอยากบอก
รักษา ดูดิอ่ะถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์อ่ะเขาเห็นหมดอ่ะอ่าว่าพูดรักษาคำพูดเลยไหมเห็นไหม
ทุกคนเขาบอกว่าเขาเขาเขาอยาก
เอฟซีบอกว่าถูกแล้วครับรักษาครับถูกแล้วครับนี่เห็นไหมก็พูดเอง
เขาอยากเห็น ของหนูที่บอกของหนูที่บอกว่าพี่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 อ่านไม่รักษาคำพูด
น่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเราจะบันทึกคลิปเอาไว้แล้วเราจะมาเปิดให้จาหลินดูกันว่าเราพูดรักษาคำพูดไหมอืม อืมเรามีคลิปเรา เอฟ ซี เขาทำคลิปหมดแล้วอืม
กี่โมง รัก รักษากี่โมง
<laughs> ถูกแล้วครับ
รักษากี่โมง
เห็นไหม เอฟ ซีบอกถูกแล้วครับถูกแล้วครับอ่าถูกแล้วครับ
อ่า ถูกกี่โมง
นี่
อันซื่ออันซื่ออยู่บ้านซ้อนหนูค่ะ เนี่ย我说你在你在我二姑的家
<laughs> พี่พี่สาวจาหลินอยู่ในสำเพ็งเหรอ
เป็นซ้อค่ะซ้อหนู ซ้อ ก็อยู่ถัดมาจากซอยพี่อังสองซอยอ่ะ
อ๋อ เขาขายของขายของเหรอ
อ่า ขายทำธุรกิจหลายอย่างค่ะ
ขายขายของใช่ไหม
ทำ ทำยางพาราทำอะไรโรงงานยางพาราด้วยอะไรด้วย
เอออืมใช่ใช่ใช่
มาแต่ไปฮับแกแล้วจะ死掉吗
ผมโดนสิบลูกด้วยอืม
อันซื่อบอกว่าโดนพี่อ่านหลอกแล้ว อันซื่อบอกว่าไม่ไปแล้ว
ไม่แล้วปีใหม่เนี่ยไปปีใหม่ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหน
อู้ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อน อืม
ปีใหม่
อืม
You everyone, hello.
ปีใหม่ปีใหม่เขาดาวน์ที่ไทยหรือว่าที่
อืม
ส่งรหัสให้ใครนะ
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พิมพ์บอกก็ได้อ่า
อืม
เขาดาวน์ไหนปีใหม่เขาดาวน์ที่ไหน
ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ plan กันเลย
เขาดาวน์ที่ไทยหรือว่าที่ที่นู่นที่เกาหลีไต้หวัน
ยัง ยังเลยยังไม่ได้ plan กันเลย
นี่ไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะ
ไม่ค่อยอินกับเทศกาลน่ะหนูยังไงก็ได้
อืม
น่าจะช่วงนั้นก็ อืม
แล้วแล้วมาทำสังกัดที่ไทยเป็นไงดีไหม
Doesn't protocol.
อืมมันมันพูดยังไงดีอะพี่อันมันต้องแบบเรื่อยๆอะเพราะตอนนี้มันยังเป็นการการเริ่มต้นอยู่ ขอบคุณค่ะพี่โกขอบคุณค่ะ อืม
ทำทำสังกัด TikTok
โยมีค่ะมีค่ะทำสังกัด TikTok เนี่ยแหละ แต่แต่แต่ miss you mom hi mommy เลยนะถ้าจะจะ想你
太久没开播。
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวพวกหนูจะไปหาพี่ชาลี
อืมอืมอืมไปทำทำสังกัดใช่ไหม
嗯，อัน是你按给他 P K 干一次，我看有没有มา พี เค กับพี่อันดีกว่า อัน是จะ พี เค กับพี่อันโดนแน่พี่อันโดนตีแน่นอน
什么呀？
对对对，这个เอออ่านกันฮะมามา อันนี้คือ พี เค พี เค กับพี่อันนะเอาดิ อยาก พี เคอยาก
<laughs>
พี เค กับพี่อั๋นเอาดิ
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เห็นดาด้ามาเล่นเลยดาด้าไปไหนแล้ว
ยุ่งค่ะธุรกิจยุ่งค่ะ
อืม
พี เค โอกิ yes ทุกคนตีตีตีโอกิ
โอเคดมยาดมแป๊บหนึ่ง ไม่ไหวแล้วโดนแล้ว
โดนแน่อันนี้คือหน้าถ้าหน้าอันเสื้ออันดับหนึ่งของโลกอยู่ตรงนี้โดนแน่แน่โดนแน่แน่
ทุกคนช่วยด้วย
สักพักหนึ่งดาด้ามาตีแน่
ทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคน
他说
อืม ตาดาอะไรกั้นทาตาดาเพียวจิ้งไหลกั้นทา
เฮ้ยโอ้ยห้ามพูดภาษาจีนเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
เรียกดาด้ามาตีพี่ <laughs> ข้อหามันไส้
<laughs>
เรียกดาด้ามาตีพี่ข้อหามันไส้ อืม โดนแน่แน่
ดมยาดม
点赞了，点死了。
อืม ให้กระดาษอืม
แล้วมาทำทำสังกัด
他他只能กันนะ
ทำทำสังกัดแล้วขายของไหมทำเกี่ยวกับขายของด้วยไหม
ขายค่ะขายขายปักตะกร้าขายของทุกอย่างทำหมดเลยค่ะ
โอ้แจ๋วเลย
ทำทุกอย่างที่ได้เงินค่ะ
ขายของจากจีนนะ
อืม ทำทุกอย่างที่ได้เงินค่ะ
อ่าเอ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 าจากจีนนำเข้ามาที่ที่ไทย
ใช่ เออ เดี๋ยวดูก่อนค่ะ ได้หมด你看
เพราะว่า
他因为是你的脸 <laughs> 嗯
เพราะว่าเพราะว่าสินค้าจากจีนราคาไม่ไม่ค่อยแพงมาก
怎么那么多人呢？
嗯，因为大家要等着来干โอกิ
ขายว่าไหนเทพขายไหนขายของ
三倍啊
อืม
พี เค โอกิทุกคนฝั่งหนูบอกว่าตีพี่อั๋นตีพี่อั๋นมีแต่คนบอกตีพี่อั๋นเลยตีพี่อั๋นเลยฝั่งหนูอ่ะ
ทุกคน โดนแล้วทุกคนโดนแล้ว
เออ
โดนแล้ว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 
อืม มีแต่คนบอกตีโอกิตีโอกิโดนแน่แน่โอกิโดนแน่แน่
什么意思啊？
十七十七朵玫瑰花พี่โกขอบคุณค่ะ โดนแน่แน่โอกิโดนเละแน่แน่
能累累
เออโดนแน่แน่เนี่ยโอกิ
แล้วเจอเดียยังเจอเดียยังขอบคุณครับพี่
你说你说โอกิโอกิ巴哈马斯麦梦你说
เจอเดียยัง
嗯对你说โอกิ是麦梦你说
เฮ้ย
โอกิมาหามาสิแม่มึง你说
มาฮามัสในมั่ง
สอนดาด้าพูดไปแล้วสอนอันซื่อพูดไม่เอา
อืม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 
อืม
我也在笑哎。
อืม โดนแน่ๆโอ้คูณสามมาแล้วโอกิโดนเละแน่นอนโอกิ
ทุกคนสู้เขาทุกคนอย่าไปยอมทุกคนอย่าไปยอมทุกคนจัดการจาหลินเลยทุกคน
อ้า อ้า
ลุย
มามาหางเพียวใช่ก็เดียมามากั้นทางก็เดีย
ลุย ลุย ลุย
อืม
เฮ้ยเล็ก
อุ้ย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 โดนแล้วทุกคน
อืมโดนแน่โดนแน่แน่หนูบอกเลย
โดนแล้วโดนแล้วโอ้ โดนแล้วทุกคน
โอกิโดนแม่แน่นอน
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตุ้ยตุ้ยอ่า
没有在，
โอ้ยไอ้
นี่แน่
ตาดาตาดาเพียวจริงไหมตาดากั้นทาง
อ๋อขอบคุณพี่ จี พี พีไม่ไม่เกี่ยวดาด้าเข้ามาฟาวฟาวดาด้าดา
还不能吐槽啊，不吐槽。
ดาดา
ด้ามาฟาว ไม่ได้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  ถ้าดาด้ามาฟาวอืม
อืม อัน是叫อัน是叫票他对面谁？我不知道有
ขอบคุณครับขอบคุณพี่
有大姐吗？没有吧？
พี่ซีพีด้วยซีพีพีขอบคุณครับ
嗯，差一点。
差一点点。
嗯。
P K O K everyone，是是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 ，
แล้วไปหาชาลีกี่โมง
ไม่บอกดิ เดี๋ยวก็หลุดดิ โอ้โหใครมาถามมาหน้าจอล่ะโอ้ทุกคนอัดพี่อัดเร็ว พี่อัดนิสัยไม่ดีอัด
อืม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 
อืม อัดโอกีเลยทุกคน
อืม
太坏了。
เอาแล้วสูสีสูสีทุกคนสูสีสูสีอื
ตาตา
ม
come back
no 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 no
อืม不晓得。
ทุกคนอ้าว booster booster
喂啊妈的，还有手套，
booster booster
ยังมี booster อีกตาตา我们死定了，他们那边要盖我们了。
booster มาแล้วทุกคน ทุกคน combo กุหลาบ รัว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 
哦哦
ทุกคนเร็วเร็ว
哦
ทุกคนเร็วเร็ว
哦
จัดการจาริตเลย
哦！
ทุกคนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาแล้วจาริตโดนแน่โดนแน่โดนแน่
อ้า ย โดนอะไรเดี๋ยวโดนบัตรด้านแน่นอน
โดนแน่ เอาแล้วทุกคน
โดนบัตรด้านแน่นอน
เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ <laughs> เรียบร้
สี่ สาม อ้า มา รอด
อยจาริตตุ้ยอ่า
ไม่ใช่จาริสตุยเอาอีกรอบนึง再干一套，再干一再再干
เอ้ อ่าเป็นไงจารินตุ้ย
再干โดนแน่นอน
อืม
那这个不可以按吧？
จารินตุ้ย
不行吧？不晓得，还要
แล้ว
还有什么？
แล้วแล้วมามาไทยกี่วัน น้องมาไทยกี่วัน
ประมาณแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ว่าหนูจะให้กลับวันไหน
อ๋อ
อืม
我那我是我这里
อ่า
อะไรอ่ะ เคฟอัน
ฮะ
โดนแน่นอน โอกิรอบนี้ โอกิตุ้ย รอบนี้你说โอกิตุ้ย
OK 对
เออ โอกิตุ้ยแน่แน่你说
对内内
เออ
ตุ้ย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 
对对对，
โอกิมาหามาสิแม่มึง你说
no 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 no
乱说。
อืม Hi มัมเจล Hi
哈喽，
โดนแน่แน่โอกิตุ้ย
怎么那么多人呢？
โอ้
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าน้องจะไปเข้าดาวที่ไหนครับทุกคนไม่รู้ว่าจะไปเข้าดาวที่ที่ไทยหรือเปล่าหรือไปที่ไหน
你在讲话
他们就说我们要去哪里跨年？你说，everyone เข้าดาวที่ไหน你要去在哪里跨年？你跟他们说。
เข้าดาวที่ไหน
在哪
我傻
？I I don't know。
I don't know เข้าเข้าดาวที่กัมพูชา你说เข้าดาวที่那个กัมพูชา 这这
ฮะ กัมพูเชีย
他说你在那个呃你你在那个柬埔寨去跨年嗯โดนแน่แน่พี่อ่านโดนแน่แน่
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าน้องว่างเปล่า
เดี๋ยวรอให้เคลียร์สุราเสร็จก่อน <coughs> เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหาพี่อ่านพี่อ่านไม่ได้มีความสำคัญอะไรต่อชีวิตพวกหนูเลย ทุกคนเบื่อพี่อ่านหมด <laughs> 他在闻鼻子。อืมพวกหนูอ่ะคือเบื่อพี่อ่านมากทุกวันเนี้ยพี่อ่านคุยกับอากาศคุยกับอะไรไปก็ไม่รู้
<laughs>
อืมเอามากันค่ะ
คุยกับอากาศ
三十四这个是什么？哦，礼物三十四，二十四个，
คุย กับอากาศคุยกับอากาศ
对。你真的是小了，怎么那么多人看你啊？这，
今天现在有人看过
嗯，
อืมอืม
Hello，
คูณสามมาแล้ว พี่อันโดนแน่แน่
ไม่มีโดนล็อกระดับนี้สายแข็ง
พี่อันตุ้ย
ทุกคนทุกคนจัดการจาหลินให้รู้จัก ให้รู้จักว่าแก๊งโอกินี่โหดขนาดไหน
你这个โอกีตุ้ย
โอเค对
เออโอกีตุ้ยโอกีตุ้ยแน่ๆ你说
对妹妹
เออโอโอ
ครับ จัดการทุกคนลุยสวัสดีพี่ครับสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วจาหลินโดนแน่โดนแน่โดนแน่
โอ โอกี โอ โอกี โอกีตุ้ยแน่ๆดาด้า come back
โดนแน่ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพี่คุณนันขอบคุณทุกคนนะครับโอ้ขอบคุณครับ
死定了
เที่ยว
เอามามาหามเที่ยว
จาหลินตุ้ย
对，
จาหลินตุ้ย
โอกีตุ้ย你说
要
ขอบคุณพี่ยังครับขอบคุณครับ
โอกีโอกีตุ้ย
ขอบคุณทุกคนด้วยครับขอบคุณพี่ซีพีขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับจาหลินตุ้ย
โอกีตุ้ย你说他一直叫我们去那个，我们一定输他。你说โอกีโอกีตุ้ย你说
สวัสดีสวัสดี
เออ โอกีโอกีสาลาเจ็ด你说
ไหม
โนสาระเจ็ดโนสาระเจ็ด
那你说โอกีสาลาเจ็ด
โอเคสาระเจ็ด
แน่นอน <laughs> อืม
你要做。
พี่บอกสวัสดีรอบห้องครับไฮโอกิ
อืมอืม
แต่ว่าไม่เห็นดาด้าเล่น TikTok นานมากแล้วนะ
ไม่มีเวลาเล่นค่ะ เพราะว่าคุยคุยแต่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว
อืมขยันก็อย่างนี้แหละวัยรุ่นร้อนวัยรุ่นกำลังทำวัยรุ่นนี้แหละทำธุรกิจ
พี่อ่านธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะโอเคไหม
ก็โอเคอยู่
อืม
ธุรกิจของเทพอันก็จะแบบสายมูไงสายมูอย่างเดียว
อืม
อืมสายมูแต่พี่จะบอกให้เลยนะจาหลินจีนอ่ะ
โอ้ ว่า
ถ้าเราสามารถดิวสายมูไปที่จีนได้นะพี่บอกให้เลยว่ามหาศาล
อื
เพราะว่าเพราะว่าคนจีนอ่ะเขาชอบเกี่ยวกับสายมูมากรุ่นเพื่อนอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะที่เขาเป็นคนจีนอ่ะเขามาไลฟ์สดวัตถุมงคลในไทยขายไปจีนอ่ะทุกวันนี้โคตรรวยเลยรวยมาก
ม อ่า อืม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 
เพราะว่าคนจีนที่เขาแบบว่าสะสมวัตถุมงคลอ่ะหรือที่ชอบเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังอ่ะเยอะมาก
อืม
แล้วคิดดูว่าจีนแผ่นดินใหญ่อ่ะมีประชากรเท่าไหร่อ่ะถูกไหม
อืมอืม
คนจีนชอบมากชอบชอบชอบอ่าวัตถุมงคลมาก
อืม
วัตถุมงคลกระเพาะปลาอะไรเงี้ยของเก่าอย่างเงี้ย อืม
就他说中国人很喜欢佛牌呀，
หัวไผ่
对，啊，
ขอขาย
佛牌对，
หัวไผ่หัวไผ่
佛牌啊，你换出来，我给借钱，
ตัวเรียก เที่ยวนี่
โอเค借钱
我给借钱，
借钱，你跟他说借钱，
耶，嗯，你我给借钱，
你跟他说借钱，
你跟他说借钱，
借钱
你跟他说借钱，
嗯，那是借钱呐，
借钱。
เราเราจะชนะพี่อั๋นกี่โมงชนะไม่ได้หรอกค่ะถ้าดาด้าไม่อยู่ชนะไม่ได้
你跟他说借钱。